นาฬิกา Longbo รุ่น Fusion Classic ค่ะ มาพร้อมหน้าปัดสีดำ พร้อมช่องบอกวันที่เห็นชัดเจนเลยค่ะ สปอร์ตเรียบหรูและดูคลาสสิกมาก ๆ เลยค่ะ
Longbo รุ่น Fusion Classic นะคะ วัสดุเป็น Stainless Steel แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชุบสีทอง ยี่สิบสี่ เค มาด้วยนะคะ รวมไปถึงตัวไซส์ของเขาตัวนี้เป็น boy size ค่ะ ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ
Longbo รุ่น Fusion Classic ค่ะ กระจกเป็น hardlex glass นะคะ ทนแรงกระแทกและรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีค่ะ และยังกันน้ำลึกถึง สิบ เมตรด้วยค่ะ
Longbo รุ่น Fusion Classic นะคะ ตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ มีปัญหาเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันทีค่ะ
นาฬิกา Longbo รุ่น Fusion Classic นะคะ วันนี้มาพร้อมกับ premium set ให้คุณไปด้วยค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยกระเป๋าสะพายหนัง พี ยู มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ กระเป๋าสตางค์หนัง พี ยู มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เข็มขัดหนัง พี ยู มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และยังมีเสื้อยืดคอกลมสีดำนะคะ มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาทให้คุณไปด้วยนะคะ ซึ่งปกติแล้วนาฬิกา Longbo รุ่น Fusion Classic ของเรานะคะ เรือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ วันนี้ได้ premium set ไปด้วยรวมมูลค่าทั้งหมดพร้อมของแถมแล้วอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ วันนี้ Tigershopping ให้ราคาพิเศษคุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมกับการรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วย มีปัญหาเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันทีค่ะ เซตสุดคุ้มแบบนี้จำกัดสิทธิ์อยู่ที่ สามสิบ เซตต่อรายการเท่านั้นนะคะ รีบโทรมาเป็นเจ้าของได้เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
วันนี้นะคะ Tiger Shopping เนี่ยจะพาคุณมาเสริมบุคลิกภาพกันสักนิดหนึ่งนะคะให้ดูดีมากยิ่งขึ้น
ใช่ ดูดีมาก อืม
กับนาฬิกาแนวสปอร์ตคลาสสิกแล้วก็เรียบหรูด้วยนะคะ
ค่ะ
ยกระดับให้ดูภูมิฐานมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมาพร้อมกับของแถมที่เป็นพรีเมียมเซตนะคะ ต้องบอกเลยว่าจัดให้ครบจบในเซตเดียวนะคะ ในราคาที่คุ้มค่าที่สุดเฉพาะที่ Tiger Shopping เท่านั้นค่ะ
มาดูโปรโมชั่นกันนะคะสำหรับนาฬิกา Longbo รุ่น Fusion Classic ของเราค่ะ ปกติแล้วเรือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีไปเลยกับพรีเมียมเซตซึ่งคุณจะได้ทั้งเสื้อยืดคอกลมสีดำมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีกระเป๋าสะพายหนัง พี ยู มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท กระเป๋าสตางค์หนัง พี ยู มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และยังมีเข็มขัดหนัง พี ยู มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมไปถึงแว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทให้ไปด้วยนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมด พร้อมกับพรีเมียมเซตแล้วอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท แต่ว่าวันนี้ค่ะ Tiger Shopping เราจัดราคาพิเศษให้จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะคะ มีปัญหาเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันทีเลยค่ะสำหรับเซตสุดคุ้มแบบนี้นะคะ ขออนุญาตจำกัดอยู่ที่ สามสิบ เซตต่อรายการนะคะ วันนี้คุณจะดูดีมากยิ่งขึ้น เพิ่มความภูมิฐานให้คุณได้ดีมากๆ ต้องรีบโทรมาเป็นเจ้าของแล้วแหละ เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
นี่คือ Longbo รุ่น Fusion Classic นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ
อืม
บ่งบอกถึงรสนิยมเลย ใส่แล้วดูมีเสน่ห์มากๆ เท่มากๆนะคะเพราะว่าเราอยากจะบอกเลยที่เราชื่อรุ่นว่า
ใช่ค่ะอืม
Fusion Classic คุณมาดูอย่างแรกเลย ตัวเรือนเป็นสีทอง คุณจะเห็นว่านาฬิกาสีทองส่วนใหญ่แล้วมักจะเหมาะกับคนที่มีอายุนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตัดกับความเท่ของสีดำ คุณจะเห็นว่าเป็นสีดำทองแบบนี้ ความที่สังเกตได้คือความเท่ที่มากขึ้น ความสปอร์ตที่มากขึ้น นอกจากความคลาสสิกแล้วมีสปอร์ตด้วย เพราะฉะนั้นเวลาคุณใส่เนี่ยจะไม่ได้ยินคำว่าแก่ ส่วนมากใครใส่นาฬิกาสีทองมักจะได้ยินกันตลอดเลยว่าโอ๊ยใส่แล้วดูแก่จังเลยสำหรับคนมีอายุ แต่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าดูเท่มากๆ โดยเฉพาะคุณผู้ชายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใส่แล้วดูแฟชั่นใส่ได้ทุกโอกาสจริงๆค่ะ เพราะว่าดีไซน์ของเขาเป็นทรงคลาสสิก ตัวเรือนเนี่ยอ่ะให้ดูเลยสีทองสวยแบบนี้ และทั้งตัวเรือนและสายจะให้จะบอกว่าตัวนี้เป็นสแตนเลสสตีลแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เคลือบสีทอง ยี่สิบสี่ เค มาแล้ว เพราะฉะนั้นหรูหรามีระดับมากๆนะคะ นี่แล้วดูหน้าปัด หน้าปัดของเขาตัวนี้ดีมากๆ คุณดูอาความทนทานก่อนเห็นไหมเนี่ยได้ยินเสียงเคาะไหมคะ
อืม
เพราะว่าตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นกระจก hardlex glass นะคะ ทนต่อทั้งรอยขีดข่วนแล้วก็แรงกระแทกด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ยังมีช่องบอกวันที่ คุณจะดูว่าตัวเล็กๆตรงนี้ช่องบอกวันที่ สามารถมองเห็นได้ชัดเห็นไหม เพราะเขามีเลนส์ขยายอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาคุณมองตัวเลขตรงนี้จะชัดเจนมากเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือขนาดค่ะ ไซส์ของเขาเนี่ยต้องพูดเลยว่าเป็น boy size ก็คือขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ ซึ่ง เหมาะกับคุณผู้ชายที่ใส่ได้ทุกวัยจริงๆค่ะ
ใช่นะคะ อย่างที่ทาราบอกเหมาะกับทุกวัยแล้วเหมาะกับทุกสีผิวด้วยเห็นไหมคะ ตัวเรือนของเขาเป็นสีทองแบบนี้นะคะ ซึ่งความทองนี้ก็จะนั่นหมายถึงความคลาสสิกด้วย แต่มาดูตัวหน้าปัด หน้าปัดเป็นสีดำเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มความรู้สึกคือดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พอใส่แล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่าดูทันสมัยมากนะคะ ดูดีมากๆด้วย และอีกอย่างนะคะเห็นสวยแบบนี้หน้าปัดสีดำตัวเรือนสีทองเข้ามาพร้อมกับกล่องด้วยนะคะ ซึ่งกล่องที่เราให้คุณไปนะคะ เพิ่มความดูดีขึ้นไปอีกแบบนี้เลยนะคะ ได้รับกล่องแบบนี้ไปนะคะ เปิดด้านในปุ๊บ โอ้โห นี่นะคะ เราจะเห็นความดูดีความทันสมัยนะคะ แล้วก็ตัวเรือนและนาฬิกาที่ทำให้เราดูบุคลิกภาพดีขึ้นมากๆเลย และอีกอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกนะคะ ซื้อรุ่นนี้ไป คุณใส่ไปแล้วคุณไม่ต้องห่วงเลย บางทีแล้วเราอาจจะล้างมือนะคะ หรือว่าโดนฝนกระเด็นมาโดนนาฬิกา วันนี้เราบอกเลยว่ารุ่นนี้กันน้ำได้ และกันได้ลึกถึง สิบ เมตรด้วย แช่อยู่ในอ่างแบบนี้นะคะ สังเกตนะ เข็มนาฬิกาเดินปกตินะคะ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเลยค่ะนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีสำหรับนาฬิกาเลยควรกันน้ำได้นะคะ รุ่นนี้ช่วยได้เลยค่ะ
มาดูความแข็งแรงของกระจก Hardlex Glass กันซะหน่อย นี่คือไขควงไฟฟ้าและเราจะนี่กระแทกลงไปแบบนี้เลยนะบนหน้าปัดแล้วก็วนลงไปแบบนี้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นรอยขีดข่วนที่ปกติในชีวิตประจำวันไม่เจอนะ แต่เราจะให้ดูว่าเขาไม่มีรอยแต่อย่างใดเลย
ค่ะ
ตัวนี้คือแข็งแรงมากจริงๆนะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างก็คือทนต่อแรงกระแทกแบบนี้ค่ะ
โอ้ทุบเลยอะคะโอ้
นี่ ทุบเลย จะทุบให้ดูเลยแล้วคุณดูสิ เห็นไหมว่าไม่มีรอยใดๆเลยค่ะ
นอกจากความแข็งแรงแล้วนะคะ เรายังมาพร้อมกับพรีเมียมเซตด้วย นี่คือกระเป๋าสตางค์นะคะ ที่เป็นหนังแล้วก็นิ่มด้วย รวมไปถึงด้านในค่ะ ก็ยังสามารถใส่ช่องบัตรต่างๆได้เยอะนะคะ รวมไปถึงช่องใส่ธนบัตรอีก สาม ช่องนะ ก็คือช่องแรกเนี่ยจะเป็นซิปแบบนี้นะคะ มีซิปให้ช่องใหญ่อีกหนึ่งช่องนะคะ และอีกหนึ่งช่องที่เราให้คุณใส่ของเอ่อใส่ธนบัตรไปด้วย นี่แหละค่ะที่เราให้คุณไปด้วยนะคะ นอกจากกระเป๋าสตางค์ในพรีเมียมเซตยังมีอีกหลายอย่างด้วยนะคะ รวมไปถึงกระเป๋าสะพายด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวกระเป๋าสะพายหนัง พี ยู ตัวนี้คือไซส์ขนาดคือกำลังใช้สำหรับคุณผู้ชายเลยนะ เป็นใบใหญ่ซึ่งไม่รู้ไม่คิดเลยว่าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในเซ็ตของพรีเมียมที่คุณได้ฟรีไปด้วย
อืม ค่ะ อา
ข้างในก็จะมีช่องใส่ของให้หมดนะคะ
ค่ะ
เหมือนกันเลยใส่ทั้งด้านนอกด้านในด้านหลังก็ยังมีช่องให้กับคุณด้วย ไม่พอไม่ได้มาแค่ตัวกระเป๋าอย่างเดียว เพราะว่าเขายังมีตัวแว่นตากันแดดให้กับคุณด้วย ซึ่งตัวนี้กัน
โอ้โฮ
ยู วี สี่ร้อย และเป็นทรงคลาสสิก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใส่ได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆ แต่ต้องบอกว่าในพรีเมียมเซตนะคะไม่ได้มีแค่นี้ยังมีอีกนะ เราไปดูกันว่าสิ่งที่คุณจะได้ไปในพรีเมียมเซตนะคะ อย่างแรกอย่างที่บอกนี่คือกระเป๋าสะพายนะ
ค่ะ ใช
กระเป๋าสะพาย่ตัวนี้เป็นหนัง พี ยู มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ใช่นะคะ นอกจากกระเป๋าแล้วนะ เข็มขัดคุณยังได้ไปด้วยเสื้อยืดอีกนะคะ กระเป๋าสตางค์อีกเห็นไหมว่าเป็นพรีเมียมเซตที่คุณได้ไปแล้ว จะดูดีมากๆ เพราะคุณใส่ครบเซตออกจากบ้านเห็นไหมคะ
อืม
ทำให้ลุคของเราเนี่ยนะคะ ดูน่าเชื่อถือนะคะ
ใช่ค่ะ และยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ต้องพูดเลยว่าคุ้มค่าจริงๆสำหรับรอบนี้สำหรับ Longbo นั่นเองค่ะ
ใช่แล้ววันนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ โปรโมชั่นเราคุ้มด้วยกับนาฬิกา Longbo รุ่น Fusion Classic ค่ะ ปกติแล้วจะอยู่ที่เรือนละ หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แถมฟรีไปเลยค่ะกับพรีเมียมเซ็ตซึ่งคุณจะได้ทั้งหมดนี้ไปเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดคอกลมสีดำมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท กระเป๋าสะพายหนัง พี ยู มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท กระเป๋าสตางค์หนัง พี ยู อีกมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังมีเข็มขัดหนัง พี ยู ห้าร้อยเก้าสิบ บาทให้ไปด้วยนะคะ รวมไปถึงยังได้แว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย ไปด้วยค่ะ มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมทั้งหมดนี้นะคะ ปกติเราต้องจ่ายกันอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท แต่ว่าวันนี้ค่ะ Tiger Shopping เราจัดให้ราคาพิเศษนี้จ่ายราคานี้พอค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้คุ้มมาก ๆ พร้อมกับการรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วย มีปัญหาเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันทีค่ะ เซตสุดคุ้มแบบนี้นะคะ ขออนุญาตจำกัดเซตนิดนึง มี สามสิบ เซตต่อรายการเท่านั้นค่ะ ต้องรีบเป็นเจ้าของให้ได้นะ กดมาให้ทันเลยค่ะ เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะสำหรับ Longbo ตัวนี้ Fusion Classic คือฟิวชั่นจริงๆคือผสมผสานได้อย่างลงตัว
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนตัวสายที่เป็นสีทองแบบนี้สวยมากดูดีเรียบหรูและคลาสสิก
ค่ะ
บวกกับหน้าปัดสีดำแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาลงตัวมากๆตัวนี้เพิ่มความเท่ความสปอร์ตเข้ามานะคะ สวยขนาดนี้จะพลาดเหรอคะ
ใช่แล้วนะคะ เพราะเรามีพรีเมียมเซตให้คุณเพิ่มไปด้วย วันนี้พรีเมียมเซตคุ้มจริง ๆ นะคะ เพราะคุณจะได้ทั้งเสื้อยืดกระเป๋าสตางค์นะคะ กระเป๋าสะพายเข็มขัดแว่นตาไปอีกค่ะ เรียกว่าเป็นพรีเมียมเซตจริง ๆ เพราะว่าคุณใส่ทั้งนาฬิกาของเราแล้วเซตที่ได้ไปทั้งหมดเนี่ยออกจากบ้านคือครบจบจริง ๆ ค่ะนะคะ
ใส่ได้ทั้งเซตเลยนะคะ และทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนาฬิกาของเราเนี่ยสวยความสวยของเขาเนี่ยทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างคุณต้องบอกเลยนะ อย่างแรกคือสามารถใส่ได้กับทุกชุด
ค่ะ ถูกต้อง
ใส่ได้ทุกโอกาสจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ดูหรูหราจนมากเกินไปและยังใส่ความเท่ความสปอร์ตลงไปในนี้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะใส่กับชุดสูทก็ดูเข้า จะเป็นแค่ชุดทำงานใส่เสื้อเชิ้ตก็ดูเข้าหรือชุดลำล่
ค่ะ ใช
องเสื้อโปโลแบบนี้นะคะ ก็ยังสามารถใส่ออกมาแล้วดูเข้ากัน เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าตัวนี้คือคุ้มค่าจริงๆค่ะ
ถูกต้องนะคะ ใส่แล้วเพิ่มลุคดูดีดูภูมิฐานมากยิ่งขึ้น อย่างแรกเรามาดูกันก่อนนะคะ ตัวเรือนของเขาและตัวสายของเขาเป็นสีทอง แน่นอนว่าสีทองนะคะ คุณจะให้ความรู้สึกว่าเออดูคลาสสิกและดูดีมากๆ สีทองนะคะใส่เข้ากับผิวสีไหนก็ได้หมด ใส่ได้ทุกวัยจริงๆสำหรับคุณผู้ชายนะคะ มาดูตัวหน้าปัด หน้าปัดนะคะ เห็นเป็นสีดำแบบนี้แน่นอนหนึ่งเลยนะคะ หลายคนจะรู้สึกว่าเออดูเท่ขึ้น เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นให้ แน่นอนว่าพอเป็นหน้าปัดสีดำบวกกับสายสีทองแบบนี้ตัวเรือนสีทองแบบนี้ลงตัวแล้วดูดีมากๆนะคะ ใส่ออกมาแล้วดูดีจริงๆค่ะ แต่ไม่ได้แค่นั้นเรายังมีกล่องให้คุณไปด้วยค่ะสำหรับกล่องตัวนี้นะคะ นาฬิกาเราอยู่ด้านในผู้รับหรือว่าเราซื้อใส่เองก็ดูดีมากๆนะคะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากให้คนที่คุณรัก เพื่อวันพิเศษของคุณก็ยังได้เลยเห็นไหมคะ ดูดีมากทีเดียวเวลาอยู่ในกล่องแบบนี้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของกันน้ำสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ของเรานะคะรุ่น Fusion Classic สามารถกันน้ำได้ลึกถึง สิบ เมตรเลยค่ะ ให้ดูกันชัดๆว่ายังเดินได้ปกติอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เดินได้ปกติเลยค่ะสำหรับนาฬิกาที่คุณใส่ไปในข้อมือบางทีแล้วล้างไม้ล้างมือโดนฝนต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ เข็มเดินได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร กันน้ำได้ลึก สิบ เมตรนะคะ นอกจากนั้นเราไปดูความแข็งแรงกันต่อเลยค่ะ
นี่คือความแข็งแรงของกระจก Hardlex Glass นะคะ อย่างแรกเลยจะบอกเลยว่าเราถือไขควงไฟฟ้าอยู่แบบนี้ แล้วเราจะกระแทกลงไปบนหน้าปัดพร้อมกับวนแบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วเรามาดูสิว่าเขาทนต่อรอยขีดข่วนได้ดีแค่ไหน คุณดูสิไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยนะคะรวมไปถึงทนต่อแรงกระแทกด้วย
อืม ค่ะ
นี่คือค้อนแล้วเราจะทุบลงไปแบบนี้
โอ
ต้องบอกเลยว่าทุบแรงมาก
้
แล้วคุณดูสิ
ค่ะ
ไม่มีรอยร้าวไม่มีใดๆเลยค่ะ แข็งแรงจริงๆ
แข็งแรงแบบนี้แล้วนะคะ เราไปดูค่ะ เพราะว่าวันนี้คุณได้เป็นพรีเมียมเซตไปด้วย ให้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสะพายหนังเห็นไหมคะสะพายออกมาแล้วดูดีมาก ใครสะพายก็ได้ก็เข้าหมดเลย หรือจะเป็นตัวใช
เสื้อยืดก็ได้ไป่ด้วยนะคะ ตัวนี้มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ กระเป๋าสตางค์หนัง
อืม
พี ยู ก็ได้ไปมูลค่าห้าร้อยเก้าสิบ
ได้ไปด้วย
บาท ซึ่งมาพร้อมกับแว่นอีกนะคะแว่นตัวนี้เป็นแว่นกันแดดกัน
ใช่ค่ะ
ยู วี สี่ร้อย นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นทรงคลาสสิกสามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัย ต้องบอกเลยว่าพรีเมียมเซ็ตที่เราแถมฟรีไปให้คือคุ้มค่ามาก
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้โปรโมชั่นคือคุ้มจริงๆค่ะ
มาดูกันค่ะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆ Tigershopping นะคะกับนาฬิกา Longbo รุ่น Fusion Classic ค่ะ ปกติแล้วจะอยู่ที่เรือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีไปเลยกับพรีเมียมเซตนะคะ ซึ่งคุณจะได้ทั้งเสื้อยืดคอกลมสีดำค่ะ มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท กระเป๋าสะพายหนัง พี ยู มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และยังมีกระเป๋าสตางค์หนัง พี ยู มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมไปถึงเข็มขัดหนัง พี ยู มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่พอยังมีแว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ให้คุณไปด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ รวมมูลค่าแล้วอยู่ที่ ห้าพัน สองร้อยสี่สิบ บาท แต่แน่นอน Tiger Shopping จัดราคาพิเศษให้คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมกับการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะ มีปัญหาเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันทีค่ะ โอ้โหนะคะเซตสุดคุ้มจริงๆค่ะ แต่ว่าขออนุญาตจำกัดนิดนึงนะคะ มี สามสิบ เซตต่อรายการเท่านั้นค่ะ รีบตัดสินใจค่ะ แล้วโทรมาสั่งซื้อกับเราเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ นาฬิกา Longbo รุ่น Fusion Classic นะคะหน้าปัดสีดำค่ะ มาพร้อมช่องบอกวันที่เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะให้ความสปอร์ตเรียบหรูและดูคลาสสิกค่ะ
Longbo รุ่น Fusion Classic นะคะวัสดุเป็น stainless steel แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็ชุบสีทอง ยี่สิบสี่ เค ด้วยนะคะ ส่วนขนาดของเขาเนี่ยเป็น boy size สี่สิบมิลลิเมตรค่ะ
Longbo รุ่น Fusion Classic นะคะกระจกเป็น hardlex glass นะคะ ทนแรงกระแทกและรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีเลย รวมไปถึงสามารถกันน้ำได้ลึกถึง สิบ เมตรด้วยนะคะ
Longbo รุ่น Fusion Classic นะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเนี่ยเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันทีค่ะ
นาฬิกา Longbo รุ่น Fusion Classic ค่ะ มาพร้อมกับพรีเมียมเซตที่คุณจะได้ไปไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสะพายหนัง พี ยู มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท กระเป๋าสตางค์หนัง พี ยู มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เข็มขัดหนัง พี ยู มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เสื้อยืดคอกลมสีดำมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท รวมมูลค่าของแถมอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะซึ่งนาฬิกาเองนะคะปกติเรือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รวมกับของแถมแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท แต่เรามีราคาพิเศษให้คุณค่ะ จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมกับการรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วย มีปัญหาเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันทีด้วยนะคะ เซตสุดคุ้มแบบนี้จำกัดสิทธิ์แค่ สามสิบ เซตต่อรายการเท่านั้น รีบโทรมาเป็นเจ้าของได้เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
บ่งบอกถึงรสนิยมในตัวคุณอย่างมีเสน่ห์กับ Longbo รุ่น Fusion Classic ค่ะ ต้องบอกเลยว่าฟิวชั่นยังไงรู้ไหม
อืม
ฟิวชั่นตรงความเรียบหรูและความคลาสสิกของตัวเรือนและตัวสายที่เป็นสีทองแบบนี้ คือสวยและหรูมากนะคะ มาพร้อมกับความเท่ของหน้าปัดสีดำแบบนี้ค่ะ เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปแบบนี้เราถึงบอกว่าตัวนี้เป็นฟิวชั่นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพอคุณใส่เข้าไปในความรู้สึกได้ก็คือ ความมีแฟชั่นมากยิ่งขึ้น และความดูเป็นหนุ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองพอใส่แล้วจะรู้สึกเลยว่าเท่มากเลยนะคะสำหรับตัวนี้ดีไซน์ก็เป็นทรงคลาสสิกแบบนี้นะคะ ส่วนตัวเรือนและตัวสายของเขาที่คุณเห็นนะคะ อันนี้คือ stainless steel แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เคลือบสีทอง ยี่สิบสี่ เค ด้วย เพราะฉะนั้นหรูหรามีระดับเลยกับตัวนี้นะคะ และยังมาพร้อมกับหน้าปัด ต้องบอกเลยว่าหน้าปัดตัวนี้นะคะ เราจะเคาะให้ดู เขาเป็น hardlex glass นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ยังมีช่องบอกวันที่ด้วยอ่ะคุณดูช่องบอกวันที่ตรงนี้จะเห็นเลยว่าเห็นเลขได้ชัดมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเลนขยายให้ค่ะ คุณจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ขนาดของเขาไซส์นี้ต้องพูดเลยว่าใส่ได้ทุกวัยจริงๆสำหรับคุณสุภาพบุรุษ เพราะว่าเป็น boy size นั่นเอง เป็นขนาด สี่สิบมิลลิเมตรค่ะ
ใส่ได้กับทุกวัยแล้วก็ยังเหมาะกับทุกสีผิวด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าตัวเรือนของเขาแล้วก็สายของเขานะคะเป็นสีทองแบบนี้ ซึ่งดูคลาสสิกแล้วก็ให้ความหรูมากๆ และมาพร้อมกับพอเป็นหน้าปัดสีดำแบบนี้ดูลงตัวมากๆนะคะ ซึ่งแน่นอนได้สปอร์ตได้ความเท่นะคะ ใส่แล้วดูดีปรับลุคให้ดูภูมิฐานมากยิ่งขึ้น ต้องบอกว่าหน้าปัดดำและสายเป็นสีทองแบบนี้นะคะ ผสมผสานกันออกมาได้ลงตัวคุณใส่แล้วคุณจะดูดีตอนออกจากบ้านมากๆเลยนะคะ เหมาะกับทุกชุดเลย แน่นอนเขามาพร้อมกับกล่องด้วยค่ะสำหรับตัวกล่องของเราตรงนี้นะคะ เรามีให้คุณไปด้วยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าดูดีมากๆนะคะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากให้ให้ผู้รับประทับใจแน่นอนนะคะ ซื้อใส่เองก็ได้ พอเปิดกล่องมาเห็นไหมคะ ตัวเรือนที่เป็นสีทอง พร้อมกับหน้าปัดสีดำอยู่ในกล่องสีดำแบบนี้ดูดีมากๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังสามารถกันน้ำได้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่ากันน้ำได้แค่ไหนเราจะมาดูกันหน้าปัดของเรานะคะ ตัวเข็มสังเกตดีๆว่าเดินได้ปกติเลยนี่คือกันน้ำได้ลึกถึง สิบ เมตร เวลาคุณใส่ไปแล้วนะคะ อาจจะโดนฝนบ้างล้างไม้ล้างมือบ้างนะคะ โดนน้ำเข้าไปแล้วไม่เป็นอะไรแน่นอน เพราะกันน้ำได้ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ
มาดูกันดีกว่า นี่คือกระจก hardlex glass นะคะ และนี่ก็คือไขควงไฟฟ้า ซึ่งเราจะแบบกระแทกลงไปบนหน้าปัดแบบนี้แล้ววนแบบนี้เลย
ค่ะ โอ
จะให้เห็นเลยว่าทำกันจริงๆแบบนี้เลยนะคะ
้
เพื่อให้ดูว่าเขาทนต่อรอยขีดข่วนแบบไหนคุณดูสิ
อุ๊ยไม่มีรอยเลย
ไม่มีรอยเลยนะคะ ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลย และยังทนต่อแรงกระแทกด้วยนะคะแบบนี้
อืม
นี่
โอ้โฮ ทุบแบบนี้เลยนะคะ
คือจะบอกเลยว่าทุบแรงๆเลยเมื่อกี้ แต่เขาไม่ร้าวไม่แตกแต่อย่างใดเลยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะความแข็งแรงแล้วเรามาดูค่ะความคุ้มค่าเพราะว่าคุณจะได้พรีเมียมเซตไปด้วยนี่คือหนึ่งในพรีเมียมเซตนะคะกระเป๋าสตางค์ซึ่งนิ่มมากๆแล้วก็แน่นอนนะคะใส่ช่องต่างๆได้เยอะรวมไปถึงค่ะมีช่องซิปให้ใส่เหรียญได้หรือจะเป็นช่องใส่ธนบัตรอีกสองช่องก็ได้เหมือนกันค่ะเห็นไหมคะพรีเมียมเซตแบบนี้นะคะออกจากบ้านไปครบจบจริงๆในเซตเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ายังมาพร้อมกับกระเป๋าสะพายแบบนี้ด้วยที่เป็นหนัง พี ยู แบบนี้นะคะ มีช่องใส่ของทางด้านในคือครบครันเลย คุณสามารถใส่ได้ คือเราไม่คิดเลยว่ากระเป๋าใบใหญ่ขนาดนี้จะอยู่ในของแถมนะคะ ไม่พอ อะยังมาพร้อมกับแว่นกันแดดที่เป็นกัน ยู วี สี่ร้อย ด้วย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงถนอมสายตาแน่ๆ
อืม
แล้วยังเป็นทรงคลาสสิกแบบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใส่ได้ทุกเพศทุกวัย อย่างที่บอกว่าในพรีเมียมเซตเนี่ยของที่มีให้คือครบเซต
อืม
จัดให้ครบจบในเซตเดียวจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระเป๋าสะพายนะคะ ตัวเสื้อยืดต่างๆนะคะ แล้วก็ยังเนี่ยดูตัวนาฬิกาสิใส่ได้กับทุกชุดจริงๆ
ใช่ ได้ครบจริงๆนะคะ match กันออกมาง่ายมากๆค่ะอย่างชุดที่คุณอาจจะต้องไปประชุมหรือว่าทำงานเป็นทางการนะคะก็จะเพิ่มความดูดีดูภูมิฐานขึ้นมานะคะเพราะว่าคุณได้สีทองซึ่งเป็นความคลาสสิกและเป็นความหรูหราใช่ไหมแต่ว่าดูดีเพิ่มขึ้นมาเพราะหน้าปัดสีดำเห็นไหมคะเราดู
เขาตัดกันดีมากนะนี่ชอบมากดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
ใช่ลงตัวมาก
แม้กระทั่งแบบชุดธรรมดาชุดลำลองอย่างแบบใส่เสื้อโปโลอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ดูมีภูมิฐานจริงๆ เหมาะกับคุณสุภาพบุรุษเราถึงบอกว่าครบจริงๆอันนี้ค่ะ
ใช่พอครบแบบนี้แล้วนะคะมาพร้อมกับความคุ้มค่าไม่อยากให้พลาดจริงๆกับนาฬิกา Longbo รุ่น Fusion Classic ค่ะปกติแล้วจะอยู่ที่เรือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแถมฟรีเลยกับพรีเมียมเซตค่ะซึ่งคุณจะได้ทั้งเสื้อยืดคอกลมสีดำมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาทได้กระเป๋าสะพายหนัง พี ยู เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทด้วยนะคะรวมไปถึงกระเป๋าสตางค์หนัง พี ยู ห้าร้อยเก้าสิบ บาทและยังมีเข็มขัดหนัง พี ยู ห้าร้อยเก้าสิบ บาทให้ด้วยและแน่นอนคุณได้แว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทไปด้วยครบเซตจริงๆค่ะรวมมูลค่าทั้งหมดนี้นะคะปกติต้องจ่ายกันอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทค่ะแต่วันนี้ Tigershopping จัดราคาพิเศษให้นี้จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มค่ะมีปัญหาเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันทีค่ะเซตสุดคุ้มแบบนี้จำกัดสิทธิ์แค่ สามสิบ เซตต่อรายการเท่านั้นนะคะรีบโทรมาเป็นเจ้าของกับเราได้ที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
แน่นอนว่าเราแนะนำแต่สิ่งที่ดีดูดีมากจ่ริงๆนะคะ
ดูดีจัง ค่ะ ใช
อย่างที่บอกตัวนี้นะคะ ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกความเรียบหรูและความสปอร์ตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนาฬิกาสีทองที่แบบดูเท่แบบนี้
ใช่นะคะทั้งหรูแต่ว่ายังคงความสปอร์ตเท่ให้คุณใส่ได้กับทุกวัยจริงๆคุณผู้ชายคะต้องมีแล้วแล้วนะคะและที่สำคัญนะคะใส่ได้กับทุกสีผิวด้วยเห็นไหมคะดูดีมาก
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรีบโทรมาที่ Tigershopping นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วสำหรับ Longbo นะคะเดี๋ยวไปรอติดตามชมสินค้าถัดไปค่ะ
ค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ